ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีช่วง สิบาย <laughs> ช่วงบายๆแหละครับช่วงบายๆเที่ยงๆนะครับผมเนาะก็โอ้ยแดดร้อนมากนะครับ เอฟ ซี เนาะ ไม่ได้เห็นหยังได้แต่เช้าแล้วครับผม ยังไม่ได้ทำอะไรแต่เช้าแล้วครับผมเนาะ <laughs> ก็เลยอยากสิทายยังไงได้สิพาพวกเจ้ามาเบิ่งผักข่อยงามเดี๋ยวดิ เออผักผักข่อยเออผักพญทน <laughs> ผักพญทนเดี๋ยวเขาจะว่าเดี๋ยวสิว่าแอบอ้างผลงานอีกนะผักพญทนเพราะว่าพญทนเราดูแลของเราอยู่นะ โอ้ยส่วนต้นไม้ข่อยนี่ก็สิคือสิตายแล้วล่ะวะ ต้นนี้ต้นขวามือนี่ แต่ต้นนี้ยังงามอยู่นี่ต้นนี้งามอยู่เดี๋ยวค่อยเฮ็ด ให้มันขึ้นหลายๆเกินค่อยมาดัดมันเนาะ เอา ขี้กระป้อม ส่วนต้นไม้พวกนี้ก็ นะครับผม นะครับเบิ้งต้นไม้เบิ้งสวนรอสวนนะครับยามมื้อเว้นนะครับผมเนาะ รอสวนยามมื้อเว้นที่แดดร้อนๆนะ เอฟ ซี นะครับผมหอมปลอมข่อยท่านได้ขึ้นอยู่ หอมปลอมยังไม่ขึ้นเลย อ่าแล้วก็ส่วนอันนี้ โอ้ย นี่ยังว่าเจาะมันไหม โอ้ยแม่งลงเจาะเบิดครับ เอฟ ซี เครื่องมันแดดมันร้อน ตรงนี้มีแมงนะครับผมเราจะได้รู้ไว้ว่าตรงนี้มีแมง เราจะได้ไม่ต้องไอ้นี่ เราจะได้ไม่ต้อง นั่นนะครับผมเอาไปโทษครับผม นะต่อเมื่อกี้คุยโทรศัพท์ <laughs> กำลังจะพาลงไปเบิง ผักทั้งผุนนะ <coughs> นะครับผมก็นี่แหละครับผมตามวิธีบ้านนาเขาก็อยู่มอแม่มอแม่มอมอมอแม่แม่ อยู่มอมอแม่แม่อยู่กับหมูนี่ครับผักกาดหินงามครับครับผม เนี่ยผักกาดหินนี่งามครับผม ไอ้ผักกาดไอ้กวางตุ้งอันบ่อัน บ่ค่อยงามปานใดนะครับผมมันอยู่ข้างเทิงมันแดดมันร้อนนะครับ อยู่ตรงนี้มันมันห่มมันเย็นนะครับมันจะมีร่มให้ตลอดแล้วก็อ่ามันก็จะช่วยกันพวกอ่า อ่าอะไรนะศัตรูพืชนะครับพวกไอ้ พวกหนอนพวกแมลงนะมา ก็กินมันนะนะ นะครับ โอ้จังสีมันบริการได้ เอฟ ซี เพราะว่าตอนนี้ก็คือเบิ่งของครับผมอันนี้ก็เราจะปลูกออร์แกนิกนะครับผมโดยที่ไม่ใช่สารเคมีนะครับเนี่ยหนอนแมลงมากินเบิดนะครับผมใบสอยเบิดเลยครับ เอฟ ซี นะครับผม ก็นี่นะครับผมวิธีบ้านๆเฮาครับปลูกเงี้ยงก็พ่อไว้กินพ่อให้เป็นอาหารนะครับบ่เฮากับบ่ถึงกับว่าปลูกเราให้ ได้ขายได้นั่นนะครับผม ปลูกไปแล้วพ่อได้กินได้นั่นนะครับผม ปลูกไว้เพื่อเลี้ยงยังชีพตัวเองนะครับผมหอมป้อมข่อยบ่ขึ้นบ่นี่เป็นอาทิตย์เดียวนี่ โอ้ อันเนี้ยไอ้ต้นเนี้ยคือมันก็จะเป็นที่เมล็ดมันนะครับผมมันไม่ใช่อยู่ที่ดินหรืออะไรมันน่าจะอยู่ที่เมล็ดของพืชนะครับผมมันอาจจะตายมันอาจจะฟออาจจะเบิดอายุนะครับผม <laughs> บัดนี้มันหดมันก็เลยบ่ค่อยขึ้นนะครับผม นี่ก็รดน้ำนะ อืม เนี่ยครับผม บรรยากาศท้องไร่ท้องนาแดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องแดดหัวแตกฮ้อนหัวแตกอรดเนาะ นะครับผม ส่วนนี้ก็โพเจ็ดสีอืมอ่าชื่นชมตะโพเจ็ดสีนี่แหละมักตะโพเจ็ดสีนี่แหละ <laughs> เฮ้ยมันกำลังจะเป็นดอกอีกแล้ว เอฟ ซี เนี่ยมันก็จะเป็นดอกเอ้ยมันก็เป็นดอกนานระยะเวลาในการเป็นดอกก็นานนะ เฮ้ยมันเป็นลูกก็มีนี่อันนี้เป็นลูกนะ นี่ข้างๆดอกจุ่มๆนี่จะเป็นลูก ลูกโพเจ็ดสีขอสีร่องออกมาเพาะมันกันนะ ลูกมันนี่ไหมให้มันแก่ให้มันใหญ่เดี๋ยวเราจะดูว่าจะรอดูว่าลูกของโพเจ็ดสีมันจะเป็นยังไงเด้อหมากมันนั่นแหละเออผล ผลมันจะเป็นยังไงนะครับผลโพเจ็ดสี นี่ครับผมผลโพเจ็ดสีดิ อันนี้คือตะกี้มันเป็นดอกออกไปแล้วนะครับผมมันสลัดดอกออกไปกำลังเป็นลูกเป็นผลนะครับผม นี่ครับนี่นี่นี่ที่นะ โอ้ นะครับผม <coughs> มันก็ย้อนแสงโพดเนาะ <laughs> แนมบ่ค่อยเห็นเนาะ เอฟ ซี เนาะ อืม ก็เดี๋ยวมารอดูนะครับผมมาลองให้เป็นไง ส่วน อ่าทางนี้ก็คือ มันคือ เมื่อกี้ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน แล้วทีเนี้ยเราก็ หามือ ไม่ได้อยู่บ้านห้าวัน มันก็แบบเราก็จะปรับตัวไม่ถูกนะ จักสิเฮ็ดอีหยังก่อนดีหะนะ จักสิเริ่มต้นจากหม่องใดหะนะ จักสิเฮ็ดจักสิเริ่มต้นจากหม่องใดก็เลย นี่ล่ะ <coughs> ก็เลยงงๆก็เลยมือนี้ก็เลยท่านได้มีอีหยังนะครับผมวันนี้ก็เลยยังไม่ได้มีคลิปมีอะไรนะครับผม นะ เดี๋ยว หาซื้อกระถาง นะครับหาซื้อกระถางปูนกระถางอะไรมาปลูกต้นไม้ก็ได้นะครับผมเนาะ ข่อยก็ว่าโอ้ยแดดมันก็ฮ้อนข่อยก็อยู่น้ำทงไห้ทงหน้านะครับผมย่างลบนั่นลบนี่นะครับผมแดดมันฮ้อน เอฟ ซี แดดฮ้อนคักฮ้อนแน่ได้ข่อยขอบอกเลย แดดหูดอนก่อนเพิ่งก็แดดไหมโอ้ยพี่น้องเอ้ยฮ้อนหัวแตกเลย นะครับผม หาหมองนอนเว้นนอนตัวข่อยเนาะเที่ยงมากหาหมองนอนเว้นนะครับผม ตอนแรกก็ซื้อแนวนั่นมาอยู่แนวสิมาเฮ็ดหมูย่อ โอ้ยหมูย่อขายหมูย่อกินดีคักเลยผู้เฒ่า เออ กินดีคักเลยหมูย่อแหมข่อยเลยเงือดไหลข่อยกำลังสิไปเอาหมูย่อมาย่ำหรือหมูย่อมาต้มไอ้ใส่ก๋วยจั๊บกินแหม เหลืออยู่แผ่นเดียวพี่น้องเอ้ยเหลืออยู่โลเดียว โอ้เอามาให้สามโล หามือเบิด <laughs> แต่ก็ดีใจนะครับมันเป็นอะไรที่พ่อกับแม่ทานได้ แล้วมันก็ทำอะไรกินได้ง่ายๆไม่ว่าจะยำไม่ว่าจะผัด เมื่อกี้ก็ซื้อเครื่องยำมาไว้ให้แม่แล้วน่ะแม่แกชอบกินยำ นะครับผมเดี๋ยวเย็นนี้ถ้าแกยังไม่ได้ยำก็เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวไปซื้อกุ้งมาให้แกด้วยซื้อกุ้งมาใส่สัก ครึ่งโลหรือสักสิบยี่สิบบาทนี่แหละครับ เอาแกะกุ้งแล้วก็ให้แม่เขาได้ยำกินนะครับผมแต่เดี๋ยว จากคลิปนี้ต้องใช้ที่ได้ไปซักผ้าแล้วผู้บ่าวบ้านนา อ่า ซักผ้า ซักมือบ่หซักมือหรือซักเครื่อง ซักมือก็ได้นะเนาะอืม เท่าไรดอกอืม <laughs> บ่เท่าไรดอกว่าแต่ว่าเสื้อผ้าเต็มตะกร้าอีกแล้ว โอ้ผู้ใดติดมาให้ลูกกับเต้ามาเฮ็ดเวียกซอยเฮ็ดงานซอยข่อยก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งไก่กับเขาโฮมเขาง่ายเบิดแล้วครับผมนะครับผมเขาโฮมเบิดแล้วเป็ดไก่ข่อยก็เลยนะครับผมเนาะ เขาโฮมเขาง่ายเขา ลบแดดลบอิหยังเบิดแล้วนะครับเป็ดไก่นะมันฮ้อนนะครับมันฮ้อนคักครับผม เอฟ ซี มันฮ้อนแดดคักคักนะครับผม แต่ข่อยนี่ก็ฮ้อนอยู่นี่โอ้ยแดดไหม เอ้ยแดดไหมเบิ่งพระอาทิตย์นะโอ้ย <coughs> นะครับผมก็นี่แหละเออ แต่ละมือแต่ละเว้นนะครับผมเนาะมื้อนี้ก็ เราไม่ได้อยู่บ้าน นานนะครับผมอันนี้ก็เป็นอาหารเป็ดอาหารไก่ด้วยเนี่ย เราไม่ได้อยู่บ้านห้าวัน ก็เลยไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนดี ถ้าเป็นปกติธรรมดาก็ เราก็จะรู้ว่าจะต้องทำนั่นทำนี่นะครับผมแต่ตอนนี้ก็อืม ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ทำนั่นทำนี่แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับผม <coughs> ก็ ไปครับผมเฮ็ดไปครับผมเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็ต้นต้นคอยคอยเอาไว้แต่เฮ็ดอ่า ไม้ประดับนะครับเอาไว้ทำไม้ประดับนะอันนี้เลี้ยงไว้นะ ก็คือเหลือไว้นะถ้าปกติก็สับทิ้งไปแล้วเอาไว้ทำไม้ประดับนะครับผมเดี๋ยวอนาคตต่อไปเข้า ไว้เฮ็ดเป็นไม้ประดับนะครับผมนะ เดี๋ยวค่อยปลูกบ้านอีกจักหลังกัน เพื่อแบบ มีคนมาอยู่นำนะ ถ้ามีคนมาอยู่ด้วยเราก็จะได้ปลูกบ้านอีกเราจะต้องปลูกบ้านอีกสักหลังหนึ่งไว้เผื่อคนเขา เผื่อมีใครอยากมาอยู่กับเรานะครับผมปลูกบ้านหลังเล็กๆไว้สักหลัง นะครับ นะ นะครับผมแต่ว่าก็เว้าไปแล้วครับเพื่ออนาคตตอนนี้ก็ซื้อเสาไว้แล้วเด้ ซื้อเสาไว้แล้วจากนั้นก็จะซื้อโครงหลังคานะครับตอนนี้เสาหกต้นบ้านหลังไม่ใหญ่เสาหกต้นเองนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวต้องซื้อเสาอีกสองต้นเพื่อไม่เฮ็ดห้องน้ำ ในโตอีกนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เฮ็ดแค่ เสาหกต้นนี่คือโครงบ้านนะเสาหกต้นนะพี่น้องนะ อ่า อาจสิกว้างประมาณจาก สามเมตรห้าสิบหรือสี่เมตรนะครับผมกว้างสี่เมตร เออกว้างสี่เมตรยาวยาวกว่าสี่หกเมตรนะครับผม แล้วสั่งก็กว้าง กว้างสามเมตรยาวหกเมตรนะครับก็น่าจะกว้างสักสามเมตรนี่แหละครับผม เออนะ เป็นเก่าพอดีนะลงเก่านะครับ นี่นะครับผมบรรยากาศทงไฮทงหน้า โอ้ย แดดไหมพี่น้องเอ้ย ก็มีวางโครงการไว้แหละครับผมเพื่อต่อไปก็เราก็จะทำตามกำลังของเรานี่แหละเราไม่ได้แบบนั่นหรอกไม่ได้แบบว่าอุ้ยจะทำนั่นทำนี่แล้วปุ๊บปั๊บทำก็อยากทำบ้านน้อยๆแบบไว้รอต้อนรับนะครับไว้รอต้อนรับแขกหรือแขกไปไทยมานะครับผม สิเฮ็ดเถียงหน้าหน่อยไปถ่าแล้วครับผม อาจจะอาจจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆตามแบบฉบับของเราแบบผู้บ่าวไทยบ้าน อาจจะทำบ้านอีกหลังนึงเอาไว้นอนเล่นนะครับผม ส่วนหลังนี้หลังนี้ก็คือมันเป็นของน้องต้นอ้อนะครับผม เฮ็ดหลังนี้ไว้หลังใหญ่ไว้นี่ก็คือเฮ็ดไว้ให้ลูกสาวนะครับของเฮาส่วนของเฮาน่ะก็จะเฮ็ดหลังน้อยๆยังหาที่อยู่ว่าสิเฮ็ดหม่องใดวะ แต่ว่าหม่องนี้ก็งามได้นี่ ถ้าทำตรงนี้ก็จะสวยเลย นะครับผมเดี๋ยวน้ำลดลงไปนี่ตั้งเสาไว้เลยนะเนี่ยตั้งเสาโบกปูนไว้เลย อืม <laughs> นะครับผมเนาะ <coughs> ตั้งเสาโบกปูนไว้ อืมแต่จะทำลงไปข้างล่างสักนิดนึงเพื่อแบบอยู่ไปปิ่มๆระดับน้ำนิดนึง เวลาฝนตกฝนอะไรน้ำมันจะขึ้นมาอีกไง เออนะครับผมโครงการกับว่าว่าว่าไปแล้วครับผมจากว่ามือใดปีใดนะครับผมเนาะแต่ก็เป็นโครงการ เออเขาอยากเฮ็ดไว้นะครับผมอยากเฮ็ดไว้นะครับผม เออโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ